นี่ก็เป็นอะไรนี่ Among Us ได้ทับแฟดพร้อมและเช็ครายละเอียดนี่ มันก็ยังคง work สำหรับเซิร์ฟเวอร์ จะมีการอัปเดตในใหม่ในอัปเดต soon จะมีการอัปเดตเร็วๆนี้ ขอโทษเกี่ยวกับเรื่องการ disconnection และก็ incorrect การแฮ็กจะถูกแบน พวกเขาจะ พวกเขามีแอปอัปเดตแล้ว ในสัปดาห์หน้าจะมีการซ่อมระบบ iOS แล้วก็ Record จะมีการเพิ่มในส่วนของ Task แล้วก็บางอย่างเกี่ยวกับบั๊กที่ถูกแก้ พวกเราได้โปรดอ่านมันด้วย เข้าใจไหม โอ้ เสื้อสวยวะ น่าซื้อ อันนี้ด้วย สิบสองเหรียญเอง ถูก บ้าไอสัตว์ห้าร้อยกว่า ห้าร้อยเลย แห้งนะ Hello บลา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 จะมีส่วนในของการเพิ่ม AdWord versus App Play ช่างมัน โอเค จบละ ประมาณนี้ครับ แต่เราจะมาตอแหลสักรอบหนึ่งนั่น not me สัตว์ not me มึงพูดภาษาเฮียอะไร โอ้เฮียกูออกเลยสัตว์ I don't like Indo because yes Indo ว้าวถึงกับปิง ถึงกับปิง ยุโรปมึงมาอีกแล้วเลย Speak English เบลอคนไทยพูดภาษาว้าวการตอแหลครั้งนี้นะโอ้เฮียเอ้ยตอแหล มึงกลัวไม่ได้เป็นฆาตกรขนาดนั้นเลยเหรอ มึงคือมึงเป็นเฮียอะไรอ้าวอ้าวสีชมพูก็ตามกูจัง เฮ้ย สีชมพู สีชมพูมุดท่อทำไม มึงกลัวมึงวิ่งไม่ไหวขนาดนั้นเลย วิ่งเร็วเฮียเออมาดิมาดิเฮียมึงก็กว้างเกินไอ้สัตว์มึงกลัวมึง โอเค โอเค สว่างละ โอเค เพื่อนไปด้วย เราไปด้วย เราไปด้วย มึงรีบไปไหนเนี่ย โอ้โห บ่าวเหี้ยอะไร What? ก็ฉันวิ่ง I was with you. I was imposter. I find player with me. Everyone. โอ้โหเฮีย บ้าโอ้โห โอ้แล้วแต่โคตรพ่อมึงอะเฮีย จัดโหวตไอ้โง่ เออเฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย ดูเหมือนเกมจะรู้ผลแล้วนะ เด็กเฮียนี่แม่งกวนตีนไอ้สัตว์ใช้คำหยาบไปเฮีย พ่อมึง make fun ไหนเฮียเออโหพ่อมึง make make fun นะล่าสุด น้องๆก็หลับไปหมดแล้วนะครับ พ่อมึง make fun มากมั้งไอ้เฮียแม่งกวนตีน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Peter are you kidding me มึงวิ่งเร็วทำเหี้ยอะไร อืม go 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 ไอ้สัตว์กูตัดไปก่อนเลยเหี้ย ยังยังยังมึงใจเย็นไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยพ่อตายไอ้สัตว์ <laughs> เรียบร้อย What up เอ่ม Sorry Yellow you spend ฉันอยู่ใกล้ๆศพในห้อง electric นะ Yellow what โอเค But are you sure That's so fast มันโคตรเร็วเลย ไอ้สัตว์แล้วกูไปแค่ทางให้เขาอีก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แฮปไลน์ ฮีคิวโอ้ไอสัตว์เอาเอา yellow ได้ อ๋อไอสัตว์เมื่อกี้ใครพูดนะ เมื่อกี้ใครพูด ฮะ เอ็นโคมึงเลยเฮีย <laughs> เกมเฮียอะไรวะเนี่ยกูงง ชนะชนะแบบไม่มีเงื่อนไข โอ้ งงครับงง แม่ ชนะแบบนิดนึงอ่ะนะ อ่ะเย่ โอเคนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันต่อ ดูนี่ ฉันว่า stream มีปัญหาแน่นอนเอาละ